ส่วนสถานการณ์ด้านทำเนียบรัฐบาลอย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าวันนี้มีกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูทั่วประเทศได้นัดรวมตัวกันนะครับจำนวนกว่า 1,000 คนเข้ายื่นคำร้องต่อรัฐบาลที่ทำเนียบรัฐบาลเพื่อเรียกร้องให้เร่งปราบปรามขบวนการหมูเถื่อนพร้อมนำเอาผู้กระทำความผิดมาลงโทษอย่างจริงจังสักทีหลังจากที่ต้องเผชิญกับปัญหาหมูเถื่อนกระจายอยู่ในท้องตลาดอย่างเปิดเผยอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะครับโดยปัญหาหมูเถื่อนเนี่ยก็ส่งผลให้เกษตรกรผู้เลี้ยงหมูต้องแบกรับขาดทุนนะขาดทุนการเลี้ยงหมูเนี่ย30 บาทต่อกิโลกรัมหรือ 3,000 บาทต่อตัวนะครับ ขณะที่ราคาหมูก็อ่อนตัวลงอย่างต่อเนื่องนะครับก็สร้างความน่าเป็นห่วงให้กับความอยู่รอดของเกษตรกรสวนทางกับปริมาณหมูในประเทศที่ยังไม่เข้าสู่ภาวะปกติ โดยราคาหมูหน้าฟาร์มเกษตรกรปรับตัวลดลงมาตลอดนะครับล่าสุดราคาอยู่ที่ 70-79 บาทต่อกิโลกรัมต่ำกว่าต้นทุนการผลิตสูงถึง100 บาท.70 สตางค์นะครับ ผู้เลี้ยงต่างกังวลนะครับว่าหมูเถื่อนดังกล่าวเนี่ยจะมีเชื้อ ASF และก็โรคต่างถิ่นที่อาจกระทบต่อการเลี้ยงหมูของไทยซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญในการเพิ่ม supply หมูในประเทศครับ คุณผู้ชมครับและก็ล่าสุดนะครับกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงหมูได้ส่งตัวแทนเข้าไปยื่นหนังสือยื่นข้อเรียกร้องกับ รัฐบาลแล้วนะครับเดี๋ยวคงจะมีรายละเอียดให้ได้ติดตามกันว่าผลการไปยื่นร้องต่อรัฐบาลแล้วเนี่ยผลออกมาเป็นอย่างไรนี่คือสถานการณ์ล่าสุดจากทำเนียบรัฐบาลครับ
ขอบคุณคุณณัฐดนัยค่ะรายงานเข้ามาจากหน้าทำเนียบรัฐบาลนะคะ